ถอดแมสแล้วหล่อ ใส่แมสต่อดีกว่า นี่
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพีจุกจิกนะครับนะโอ้โหไม่เจอกันนานเลยคนดูเป็นไงบ้างผมคิดถึงผมไหมครับคิดถึงผมไหมคิดถึงผมไหมครับผมนะ วันนี้เรามาล้างรถจะเก็บน้องมีเงินไปสนามวันที่ 29 นี้นะครับนะใครอยากเจอผมก็เจอได้วันที่ 29 นะครับนะวันอาทิตย์นี้นะครับนะ ก็ใครอยากเจอผมเจอได้ครับนะเอ้ยสติกเกอร์มีแจกเหมือนเดิมนะครับผมนะ
Okay.
ใครที่ต้องการแดกผมอยู่ใครที่ต้องการ ที่จะแดกผมอยู่สกิดมาได้นะเจอกันที่สนามนะมันคือการแสดงนะโอเคมาเมื่อกี้ทุกคนก็ดูอินเสิร์ตเป็นแค่แป๊บเดียวเป็นไงเปลี่ยนแนวบ้างนะ ล้อ17ไม่ต้องล้อแม็กแทน หนักด้วยนะหนักด้วยลูกเดิมด้วย สภาพเดิมๆเลยนะสภาพเดิมๆไม่ได้แรงแต่ห้าวนี่น้อง มาซี่หยอกนะเป็นการแสดง มาเดี๋ยวมาดูพามาชมน้องมีเงินกันก่อนที่เราจะไปสนามทำอะไรบ้าง
Okay.
เช็ดอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังให้คนดูฟังนะก็ขอบคุณที่ยังดูอยู่ครับนะแต่ขอบคุณที่ยังเกลียดผมอยู่สวัสดีครับผมไปดูนะมีเงินโอ้โห เรามาดูกล้องใหม่ครับนะกล้องใหม่ก็มาตรฐานหน่อยนะนี่ก็ เรามาอัปเดตคือเปลี่ยนกระจกครับผมเราเปลี่ยนกระจกถอดกระจก เราก็มาถอดกันตกนะนี่ประมาณนี้ เราก็ถอดกันตกเลยนี่วันนี้ผมก็เพิ่งล้างนะ เพิ่งล้างหมดเลยดูใส่ล้อแม็ก ใส่ล้อแม็กยางใหญ่แบกอยู่แล้วแบกอยู่แล้วลูกใหญ่มาหน่อยสะกิดกูหน่อยมาสิมาสิมาสินี่ไม่ได้แอคอยู่แล้วคนดูนี่ดู ข้างหน้าจำไว้เลยนะข้างหน้าสีนี้ ดูล้อหน้าล้อหน้าสีนี้ล้อหลังสีดำนี่ มาสังเกตง่ายๆเลย โอ้โหขวัญดำก็มานี่ดูครับผมนะดูท้ายดูท้ายดูท้ายท้ายอะไรท้ายจุกจิก
Okay.
อยากโมดูท่อดูรูท่อดูรูท่อนี่นี่นี่รูท่อนี่รูท่อเล็กบอกแล้ว ลุกเดิมๆนะครับลุกเดิมๆกับผมนะเดิมๆนี่ดูเดิมๆหมดนี่ดูล้อฝืดด้วย ล้อฝืดด้วยมาสิได้หมดแล้วผมนะเนี่ยดูข้างในสภาพข้างในก็ล้างเมื่อกี้แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะคุณดู ดูคอท่อเล็กนิดเดียวคอท่อเล็กนิดเดียวบอกแล้วลูกเดิมๆอยากแบกลูกใหญ่อะอยากแบกพวกปากดีอะไรแบบนั้นนะครับไม่ได้ขิงอะเจอได้นะครับนะผมหยอกนะครับผมหยอกมันคือการแสดงนะผมหยอกไม่พอใจสะกิดมาไอ้ยลังกาเลยนะนี่ วันที่29นี่เจอกันน้องมีเงินนะผมนะพร้อมนะจำรถให้ดีจำรถจำไหมสีชมพูนะจำรถให้ดีสีชมพูล้อแม็กล้อข้างหน้าเป็นสี สีเอฟเฟกต์ล้อหลังเป็นสีดำแข้งเจาะจำให้ดีจำให้ดีจำให้ดีนะ รถนี้เอาไว้วิ่งนะเอาไว้วิ่งไม่ได้เอาไว้ขิงนะครับนะเอาไว้วิ่งเล่นๆนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเห็นไหมคุณดู นี่ข้างในเลยข้างในจะเป็นเดิมๆครับผมเดิมๆลูกเดิมนะฮะลูกเดิมนะฮะไม่ได้ลูกตูนะไอ้นี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย เล็กเกินก็ดูเราต้องเปลี่ยนนะเราต้องเปลี่ยนไอ้เนี่ย
Okay.
บังโคลน ดูเดิมๆครับผม เดิมๆนะดูครับผม โอเคเดี๋ยวผม มาติดตั้งให้คนดูติดตั้งว่าสตาร์ทแล้วฟังเสียง มันจะโหดร้าวใจหรือเปล่ามาโมกันเยอะแล้วไปชมกันเลยเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูแป๊บหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่าติดตั้งยังไงนะนี่ เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนเบาะเรามาเปลี่ยนเบาะต้องขอบคุณสปอนเซอร์อาดามันสีภูเก็ตด้วยนะฮะที่ให้เบาะแข็งมานี่2 ปี1 ปีกว่าเลยที่เราไม่ได้ใช้นะครั้งนี้ก็เราจะใช้นะ เบาะอาดามันภูเก็ตอะไรซิ่งก็สปอนเซอร์มาขอบคุณครับผมไปเดี๋ยวผมประกอบไปนี่ประกอบเสร็จแล้วเป็นไง ประกอบเสร็จแล้ว ดูสภาพครับผมนะ ดูครับประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องใส่เบาะรุ่นนี้ไม่ต้องใส่เบาะ นี่ดู เปิดสิ อู้ ไฟเลี้ยวติดเอาเดิมมาครับน้องๆโอเคดู สตาร์ทอ๋อสตาร์ทไม่ติดอู้ไม่ติดง่ายๆเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมตั้งกล้องนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะผมสตาร์ทให้ฟังเลย
Okay.
เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องไว้ก่อนอ้าวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เป็นไงเดิมเดิม ดูเดิมเดิม เดิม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 ปิดดีกว่าเสียงดัง เป็นไง เป็นไงครับ ไม่อยากจะแอค แค่เสียง slow ก็ขาดแล้ว แค่เสียง slow ขาดแล้วขาดแล้วครับผมนะ เดี๋ยวเจอกัน29นี้ใครจะแดกผมใครจะแดกผมนะ จำก่อนจำให้ดีแล้วก็สะกิดสติ๊กเกอร์ขอได้ตลอดนะอย่าให้ส้นตีนกูก็พอ <laughs> สติ๊กเกอร์ขอได้นะส้นตีนอย่าให้นะครับนะส้นตีนอย่าให้ นะสติ๊กเกอร์ขอได้ให้ตลอดครับผมสติ๊กเกอร์รุ่นนี้นะ สติ๊กเกอร์ขอผมมาได้นะ ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมนี่เป็นไงคุณดูใส่เบาะแล้ว นี่รูปร่างโอ้โหอย่างโก้อย่างสวยเลยคุณดูดูกันโตะเราแกะออกกระจกแล้วก็แกะเบาได้เบานะครับนะ ดูครับ ดูครับ ทรงสวยนะครับ โอ้โหดูเบาะ นี่ป่านิดเดียวต้องขอบคุณอันดามัน4เบาะซิ่งภูเก็ตด้วยนะครับนะนี่ใครๆก็ใช้เบาะซิ่งภูเก็ตเด็กภูเก็ตจะรู้ดีนะครับนะ
Okay.
โอ้โหสวยเลย ดูครับ ย่าเดี๋ยวเช็คเช็คเช็คหน่อยแล้วก็เก็บเลยครับนะเก็บเลยทีนี้ โอ้โหโอเคก็ฟังเสียงไปแล้วนะก็ใส่เบาะประกอบให้คนดูดูตามคำขอแล้วก็เจอกันวันที่29วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเลยนะครับนะผมจะลงคลิปเลยผมตัดเสร็จผมก็จะลง โอ้โหรถก็เสียงดังเกินผ่านอะไรเยอะแยะนะครับคนดูนะก็เจอกันใหม่ในสนามนะคลิปนี้ผมจะลงเลยนะใครเจอผมอย่าลืมทักทายกันได้นะอย่าให้ส้นตีนผมก็พอ <laughs> นะครับผมนะที่ผมคุยพูดไปคือหยอกเล่นนะมันคือการแสดงนะถ้าคุณรับไม่ได้ก็สะกิดมาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไม่ว่ามาจะรู้สึกแค่ไหนสุดท้ายต้องเพลาคุณผู้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า กดติดตามไม่ถึง 3,000 ติดตามด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวยจัดโอ้โหปลัดยังลาออกเลย
พยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้